คลิปครับ ขับไปคุยไปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมไปทำคลิปเกี่ยวกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ที่เครื่องยนต์พังครับ สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าน้ำมันเครื่องนะครับกับสายพานเนี่ย น้ำมันสายพานไปจุ่มในน้ำมันเครื่องนะครับจนสายพานเนี่ยเป็นขุยออกมานะครับเป็นขุยออกมาแล้วก็ไปอุดตันตามซอกต่างๆปัญหานี้นะครับ ไม่ได้มีแค่เจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับยังมีรถยนต์อีกหลายยี่ห้อนะครับไม่ใช่อีกหลายยี่ห้อครับอีกหลายรุ่นนะครับอีกหลายรุ่น ที่ใช้ระบบนี้อยู่นะครับในคลิปต่างประเทศก็มีนะท่านไปลองดูในคลิปต่างประเทศฝรั่งมังค่าเขาก็ยังบอกเลยว่าโอ้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับสายพานนี้ถูกกัดนะครับจากความร้อนของน้ำมันเครื่อง นะ จนสายพานแหลกลุ่ยแล้วก็เป็นขุยขุยไอ้ขุยพวกนี้นะครับไปอุดตันตามรู นะน้ำมันเครื่องที่มันไหลไปต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝักบัวนะครับหรือจะมีกรองอะไรดักต่างๆหลายๆจุดเนี่ยนะมันตันพอมันตันเสร็จน้ำมันเครื่องมันก็ไม่ได้วิ่งไปนะครับไม่ได้วิ่งไปมันตันถึงขั้นว่า ตันตันเยอะตันกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจนน้ำมันเครื่องวิ่งไปไม่ได้ปัญหานี้ผมว่าเป็นปัญหาที่ น่ากลัวนะครับน่ากลัวนะรถยนต์ทำไมบางรุ่นเขาทำแบบนั้นนะครับก็ผมก็ไม่ทราบสาเหตุนะแต่ ช่างก็จะว่ามันมันเอาไว้ทำเก็บเสียงนะครับไว้เก็บเสียง มันก็ไม่ดีเลยนะครับสายพานยิ่งเมืองไทยเป็นเมืองร้อนด้วยนะครับร้อนถึงขั้นไหนนะครับ รถบางรุ่นเนี่ยนะครับน้ำมันหม้อน้ำเนี่ยนะครับ ร้อนถึงร้อยกว่าองศาในในการวิ่งวิ่งธรรมดาธรรมดาก็แตะเกือบร้อยแล้วนะครับอย่าง Honda City นี้ วิ่งธรรมดาในเมืองรับลูกส่งลูกก็ร้อยห้าองศาแล้วไม่ต้องพูดถึงเวลาเราขับขึ้นเขานะครับว่าความร้อนมันจะระเบิดระเบ้อขนาดไหนความร้อนไปมากทีเดียวนะครับถ้าขึ้นเขา ผมก็เลยมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับน้ำมันเครื่องนะครับผมกำลังจะบอกว่าคุณบางครั้งเนี่ยก็ต้องทำตัวเหนือศูนย์เหมือนกันนะครับเก่งกว่าศูนย์นะพูดง่ายๆนะครับแต่บางคนก็ไม่เห็นด้วยบอกโอ้ยศูนย์เขาออกแบบมาอย่างดีแล้วนะครับยี่ห้อนั้นคุณจะมาทำตัวเก่งกว่าศูนย์เหนือกว่าศูนย์เหรอ ตรงนี้มันจริงหรือเปล่านะครับน้ำมันเครื่องบางยี่ห้อบางรถบางรุ่นนะครับ บอกว่าให้เปลี่ยนนู่นเลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ผมว่ามันนานไปนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับรถยนต์บางรุ่นเนี่ยนะครับอย่าง บี เอ็ม ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เชื่อไหมครับเขาเอาไอ้พวกสักหลาดเอาฟองน้ำเอาอะไรต่างๆเนี่ยไปหุ้มลูกเกียร์หุ้มใต้อ่างเกียร์หุ้มรอบเครื่องหุ้มไว้ทั้งหมดเลยครับ หนึ่งกันเสียงนะครับแต่เชื่อไหมครับความร้อนมันไม่ออกเลยนะ จอดรถทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงความร้อนมันแทบจะยังไม่ระบายออกเลยนะครับนะบางทีทั้งวันเลยนะเพราะอะไรเขาไปมองว่าเอ้ยต่างประเทศหิมะตกนะครับหิมะตก อะไรประเภทนี้ผมรื้อออกหมดเลยนะครับแม้แต่รีโวคันนี้ก็ตามนะผมก็รื้อออกนะครับแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นมันมีแผงครอบหน้าเครื่องแต่รถบางยี่ห้อนะครับอย่างของ Ford Ranger ก็หุ้มไว้เหมือนกันหุ้มหัวฉีดหุ้มนู่นหุ้มนี่เลยนะโอ้โหหุ้มจนแบบนุ่มๆอ่ะนะครับมันก็ดีนะนะมันสวยงามแล้วก็กัน พวกอะไรเล็ดลอดเข้าไปยุ่งกับ หัวชงหัวฉีดแต่ผมมองว่าส่วนตัวผมนะ หนึ่งผมทำให้ผมไม่มองไม่เห็นว่าแถวแถวรอยหัวฉีดเนี่ยมีน้ำมันเครื่องไอ้น้ำมัน เชื้อเพลิงเนี่ยเฟอะมาหรือเปล่าทะลักหรือเปล่ามันอาจจะมีอะไรโอลิงหรืออะไรต่างๆมันเริ่มซึมเริ่มแตกอะไรประเภทนี้ผมก็จัดการเอาออกหมดนะครับใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ผมก็ออกหมด แล้วก็เก็บไว้ที่โรงรถนะครับ ปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ เกรดดีๆคราวนี้เกรดดีๆเนี่ยผมก็พูดเป็นยี่ห้อมากไม่ได้ด้วยคุณก็ไปศึกษาเอาก่อนนะครับไว้ผมจะทำคลิปว่าวิธีการดูน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับคุณจะมาพูดยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนี้มันพูดลำบากเราวัดกันที่มาตรฐานข้างกล่องน้ำมันเครื่องเลยนะครับข้างแกลลอนน้ำมันเครื่องเลยว่ามาตรฐานตัวนี้ได้รับตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรนะครับตรงนั้นแหละน่าจะใช้เป็นการตัดสินได้กับชื่อเสียงเรียงนามได้หรือเปล่าก็น่าจะได้อยู่นะครับชื่อเสียงดีๆประมาณนั้นนะครับ คนก็จะพูดว่าช่างก็จะพูดว่าให้ใช้น้ำมันเครื่องดีๆใช้น้ำมันเครื่องดีๆ น้ำมันเครื่องที่ดีอย่าลืมนะครับว่าผมเคยลองนะครับใช้น้ำมันเครื่องปกติเนี่ยนะครับของเลขศูนย์เนี่ยนะ ของศูนย์เนี่ยของศูนย์เนี่ยนะศูนย์ไหนผมไม่ได้อ้างอิงนะครับ เครื่องมันจะมีลักษณะเคก นะครับเสียงวาล์วมันเคก ตัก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 มันกระทบกันอะนะครับเหล็กกับเหล็กมันกระทบกันอะนะครับเหมือนกับ มันยังไม่ได้ประสิทธิภาพพอเปลี่ยนอีกยี่ห้อหนึ่งเชื่อไหมครับ โอ้โหเสียงหายไปเลยแค่นี้ครับง่ายๆเลยนะครับเสียงก็หายไปเลยเสียงที่จัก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 มันก็จะหายไป นิ่มขึ้นนุ่มขึ้นนะครับ น้ำมันเครื่อง รถบางยี่ห้อบอกว่า หมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลหรือถ้าวิ่งไม่ครบไม่ถึงนะครับหนึ่งอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลก็ปีหนึ่งค่อยมาเปลี่ยนทีน้ำมันเครื่องเนี่ยช่างหลายๆคนบอกว่าหกเดือนเนี่ยนะครับมันก็ด้อยประสิทธิภาพลงไปแล้วนะครับใช้ไม่ใช้แต่ถ้ามันอยู่ในเครื่องยนต์นะครับ มันก็ด้อยประสิทธิภาพแล้วเพราะมันไปเจออากาศแล้วนะครับเพราะฉะนั้น รถใช้น้อยนะครับแต่ว่าเดือนครบก่อนหกเดือนก็ควรจะเปลี่ยนทีหนึ่ง ไม่ต้องพูดถึงคนรักรถนะครับคนรักรถนี่ต้องเปลี่ยนเลยทันทีนะครับคนรักรถแล้วทำไมต้องรักรถขนาดนั้นขึ้นอยู่กับรถยนต์ของคุณเนี่ยคุณวางแผนไว้แบบไหนห้าปีขายโอเคสบายแฮคุณละนะครับสบายเลยนะครับห้าปีขายคุณก็ ไม่ต้องยุ่งอะไรมากมายนะครับคุณก็เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนรถเลยนะครับห้าปีขายแล้วจริงๆบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆบางคนก็หกปีบางคนก็เจ็ดปีบางคนบอกว่าพอละเนี่ย Fortuner บางคนบอกว่าเอ้ยผมเปลี่ยนละ Fortuner ผมใช้มาประมาณแปดปีเก้าปีแล้วแล้วเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยน Fortuner นะครับแต่เป็นรุ่นปัจจุบันนะครับเช่นอาจจะเป็น Fortuner รุ่นแรกสองศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่าแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Legender อะไรประเภทนี้นะครับก็มีนะฮะก็มี บางคนเขาพูดตรงๆเขาไม่อยากดูแลแล้วบางคนเป็นนักเดินทางนะครับการเดินทางนะมีบางคนเนี่ยอยู่ในกรุงเทพรถเสียก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้ามันเสียแล้วไปอยู่บนการจราจรติดโอ้โหอย่างบนถนนเพชรบุรีสุขุมวิทอย่างเงี้ยโหรับประกันหน้าแตกไม่รับเย็บเลยนะฮะแล้วถ้ามีลูกเมียนั่งนั่ง <laughs> ลอยหน้าลอยตาอยู่บนรถยนต์ด้วยโอ้โหมันจะเป็นความผิดของพ่อบ้านมันเสียเหลี่ยมพ่อบ้านมากเลยนะนะครับมันเสียเหลี่ยมพ่อบ้านที่ว่าโอ้โหดูแลรถยนต์ยังไงเพราะแม่บ้านไม่ต้องพูดถึงเขาไม่รู้อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะไม่ได้ดูถูกผู้หญิงนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นเหลี่ยมของพ่อบ้านพ่อบ้านที่ทำให้ทั้งลูกทั้งเมียเนี่ยโหเดือดร้อนไปหมดบนท้องถนนยืนหน้าซีดเหลือนิ้วเดียวนะครับอยู่ข้างๆถนนเปิดฝากระโปรงเปิดไฟกระพริบคู่โอ้ยุ่งไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเหลี่ยมของพ่อบ้านที่ต้องดูแลนะดูแลรถยนต์ของคุณหนึ่งในนั้นผมกำลังจะบอกว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ หมื่นห้าคุณจะไปเปลี่ยนเลยนะครับหมื่นเดียวนะหมื่นเดียวพอแล้วนะครับหมื่นเดียวเวลาเปลี่ยนนะครับหมื่นหนึ่งอย่างผมเนี่ยสูตรผมนะก็ flushing นะครับผมใช้ Liqui Moly นะ มันเคยมีช่องช่องหนึ่งเขาทำเอาน้ำยา Liqui Moly เนี่ยมาใส่กับ ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ เอ่อเอาน้ำมันเครื่อง ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ ใส่กับน้ำยา flushing ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ เข้าไปความหนืดมันยังเท่าเดิมเลยนะเขานำเอาน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกไปเนี่ยกับน้ำยา flushing ที่ล้างไปสิบนาทีแล้วความหนืดยังเท่าเดิม นะครับความหนืดแต่บางยี่ห้อนะครับน้ำยา flushing ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกแล้วเอาน้ำยาตัวนี้เทเข้าไปนะครับความหนืดต่ำกว่าสามสิบอีกนะครับแล้วก็ต่ำกว่าเท่าไหร่นี่ไม่รู้แต่ลูกเหล็กที่เขาทดลองเนี่ยมันหล่นลงมาเร็วมาก อันนั้นอันตรายนะครับนะเพราะว่าช่วงสิบนาทีนั้นน่ะที่กำลังล้างเนี่ยนะครับความหนืดไม่มีเลยถ้าความหนืดไม่มีเลยโอ้โห แล้วไอ้พวกเหล็กที่มันสีเหล็กอ่ะอย่าลืมนะครับในห้องเครื่องยนต์เนี่ยมันมีอุปกรณ์เหล็ก กับเหล็กเสียดสีกันเหล็กกับเหล็กเสียดสีเหล็กกับเหล็กเสียดสีถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีนะครับ หลายๆอย่างก็จะเกิดรอยไหม้นะเกิดรอยไหม้เกิดการละลาย นะครับเพราะเครื่องยนต์เนี่ยมันหมุนมันหมุนตลอดเวลามันทำงานค่อนข้างที่จะหนักนะครับ น้ำมันเครื่องจึงเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะของการดูแลรถยนต์มาตรงนี้ทีไร <laughs> เดี๋ยวเบรกนิดนึงอันนี้เป็น เส้นทางเหมืองง่า นะผมต้องออกไปข้างนอกนะครับถ้าถ้าเหินขวามานี่โดนเลยนะครับ ต้องเข้าซ้ายเข้าซ้าย ยังได้ไฟเขียวอยู่ได้ไฟเขียวอยู่แต่ตอนนี้สมาธิผมยังพูดต่อไม่ได้นะครับขอรวบรวมไปอย่าได้เหลืองนะอย่าได้เหลืองส่งส่งมาอย่างนี้เจอเหลืองประจำเลยโอ้โหว่าแล้วโอ้โหเบรกไม่ทันแล้วครับผม อ่าเหลืองพอดียังเหลืองอยู่แต่หน้ายังโล่งผมก็จะดูไกลๆนะ ไอ้ไอ้เขียวห่างๆอย่างเงี้ยนะโดนประจำนะฮะ อ่ะดีว่าผมก็เป็นคนที่ดูมันมีรถมาข้างเดียวด้วยนะครับเราก็จะดูด้วยนะอ่ะคุยต่อนะครับคุยต่อ เดี๋ยวคนชมคลิปมาทั้งคลิปมาเปิดช่องเปิดช่องให้ชกตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับ เอฟ ซี สายชกมันก็มีนะพลาดเมื่อไหร่กูชกพลาดเมื่อไหร่กูชกเนี่ย เอฟ ซี ประเภทนี้ก็จะดูคลิปตลอดเวลาดูนู่นดูนี่ดูความผิดพลาดของผมผิดเมื่อไหร่เป็นสอยผิดเมื่อไหร่เป็นสอยอ่าถ้าพูดถึงความดีไม่พูดถึงนะฮะไม่ไม่เม้นไม่เม้นแต่ถ้าผิดเมื่อไหร่เม้นเต็มที่เลยเม้นกระจายเพราะอะไรรอรอสับอยู่ธรรมดาครับนะครับ ใครทำ YouTube ใครทำอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้อง ก็ต้องรับมือตรงนี้ได้ผมผ่านจุดนั้นไปแล้วสบายสบายแล้วนะครับ เม้นยังไงมาก็เต็มที่เลยอารมณ์ไม่ดีก็ตามนั้น นะครับเม้นมาได้เต็มที่เลย อ่ะคุยต่อเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องก็ ดูแลอย่าให้ขาดนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งเอ่อหนึ่งหมื่นโลนะครับอย่าประมาณนี้เปลี่ยนนะหาเปลี่ยนได้เลยนะครับคุณเชื่อศูนย์เหรอนะครับบางยี่ห้อรถยุโรปบางยี่ห้อนะครับบอกว่าโอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพันกิโลหรือสองหมื่นกิโลมีเหรอของผมนี่หนึ่งหมื่นห้าพันกิโลบอกให้เปลี่ยนโอ้ไม่เปลี่ยนอากาศเมืองไทยร้อนตับแลบเลยนะครับนะถ้าเรารักรถของเราเราเปลี่ยนเลยนะครับศูนย์ก็จะบอกว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนเสียตังค์อ่าเดี๋ยวนี้มันจะมีคำว่าระยะประกันนี้ดูแลให้เลยนะเปลี่ยนให้ฟรีห้าปีหกปีเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรเขาจะเปลี่ยนให้ก่อนนะครับนะแต่ถ้าเราจะบอก เสนอไปว่าเสียตังค์อยากจะเสียตังค์อ่ะเขาทำให้แน่นอนนะครับก็ต้องไปดูนะอีกอันหนึ่งในพวกน้ำมันเกียร์ นะครับบางยี่ห้อบอกว่า lifetime warranty แปลง่ายๆภาษาบ้านนอกเลยชั่วชาตินะครับน้ำมันเกียร์ชั่วชาติมันเป็นไปได้เหรอนะครับรับประกัน lifetime warranty พอใช้ไปหกปีเจ็ดปีสิบปีบอกว่าอ๋อเกียร์หมดอายุแล้วครับต้องซื้อเกียร์ยกลูกใหม่ ยศรถยุโรปอาจจะเจอที่ สี่แสน บาทนะ สี่แสน กว่าบาทฮากิ้งเลยนะฮากิ้งเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรถยนต์นะครับคุณอย่าไปเชื่อนะครับนะ ศูนย์ทั้งหมดคุณต้องดูแลเหนือมาตรฐานคุณอยากเปลี่ยนอะไรจ่ายตังค์เปลี่ยนเลยกรองน้ำมันดีเซลเขาบอกว่าเท่านี้หมื่นโลหมื่นโลคุณพอใจอยากจะเปลี่ยนคุณก็ไปบอกศูนย์แล้วผมจะเปลี่ยนเสียตังค์มีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาคุณก็เปลี่ยนศูนย์เลยบอกนี่ผมจะมาจ่ายตังค์นะ ศูนย์บางยี่ห้อแม่งท่องจำมาจากไหนไม่รู้นะบอกว่าน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลลูกค้าจะมาเปลี่ยนนะครับที่ หนึ่งหมื่น โลบอกไม่ได้มันผิดกฎกฎบ้ากฎบออะไรก็อยากเปลี่ยนนะนะครับอยากเปลี่ยนก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปหาศูนย์ที่เขายอมยอมทำให้นะครับคุณอย่าไปยึดมั่นกับไอ้ศูนย์นั้นที่มันท่องตำรามาอย่างนี้คุณก็แย่สิรถคุณก็รถคุณเองห้าปีมันเจ๊งมันก็บอกอ๋อหมดอายุแล้วต้องเปลี่ยนทั้งคันค่ะจองเลยไหมคะจองเลยไหมคะเปลี่ยนทั้งคันค่ะเอออะไรประเภทนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลด้วยตัวเองนะครับของเหลวทั้งหมดมีอายุนะครับนะส่วนตัวผมนะน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าทั้งหมดมีอายุนะน้ำมันเครื่องคุณต้องดูแลให้ดีนะครับเร็วได้ก่อนกำหนดได้นะครับแต่อย่ายืดนะครับสองน้ำมันน้ำมันเครื่องมันไหลไปตรงไหนตรงนั้นแหละที่คุณต้องต้องต้องดูแลนะครับสอง น้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันดีเซลมันก็คือผ่านไปยังหัวฉีดไปปั๊มไปนู่นไปนี่นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันดีเซลถ้ามันเป็นน้ำมันที่มันมีคราบเหนียวเหนียวที่ไหนที่เราเติม บี เจ็ด นะครับที่มันเหนียวเหนียวมันผ่านไปตรงไหนมันก็เหนียวตรงนั้นน่ะนะครับคุณก็ต้องมีการดูแลนะครับน้ำมันผ่านไปถึงหัวฉีดคุณก็ต้องไปล้างหัวฉีดนะครับหนึ่งปีคุณควรจะล้างหัวฉีด แบบต่อตรงนะครับต่อตรงสำหรับคนที่รักรถนะคนไม่คนที่ไม่ค่อยอะไรมากมายก็ใช้วิธีการ เติมนะครับในถังน้ำมันเชื้อเพลิงไปนะครับอย่างของ Liqui Moly เขาก็จะมีเติมนะครับ ล้างหัวฉีดล้างวาล์วนะครับหลายยี่ห้อมีเดี๋ยวนี้ศูนย์บริการยี่ห้อนั้นๆก็มีแล้วนะครับ คุณเข้าไปเลยสมมุติคุณขับโตโยต้ามันจะมีคุณไปดูเลยน้ำยาล้างหัวฉีดของโตโยต้าเดี๋ยวนี้มีแล้วน้ำยาล้างหัวฉีดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับแต่เขาไม่เขาไม่เสนอใส่ให้คุณในในระยะ บี เอส ไอ หรอกนะนะครับเพราะมันมันจ่ายตังค์เพิ่ม <laughs> แต่ก็ไม่เท่าไหร่ห้าร้อย หกร้อยนะครับคุณก็ลองดูนะครับของ Ford ก็มีคุณบอกโอ้ย Ford ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ Ford ป้ายแดงคุณเติมน้ำมันอะไรอ่ะนะครับถ้าคุณเติมบ้านเรามันมันเหนียวอ่ะนะครับคุณก็ต้องดูแลคุณต้องใส่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลตรงนี้นะครับเพื่อจะทะลุทะลวงนะครับไอ้ที่รูหัวฉีดมันจะตรงมันจะตัน เราสามารถที่จะวัดนะครับไอ้กำลังของหัวชงรู้สึกนะนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับใช้อุปกรณ์สแกน โอ บี ดี เข้าไปเพื่อจะดูหัวฉีดความผิดปกติของหัวฉีดนะครับแต่ละรุ่นโดยเสียบใต้หลังคอพวงมาลัยเนี่ยง่ายๆแล้วสแกนดูมันก็จะขึ้นค่ามานะเออมันจะขึ้นค่ามา เพราะฉะนั้นอ่าในเรื่องของน้ำมันดีเซลนะครับต่อมาอะไรครับของเหลวนะครับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายมีอะไรบ้างครับมีล้อคู่หน้าถ้าเป็นโฟร์วินล้อคู่หลังนะครับอยู่ในเฟืองหน้ากับเฟืองท้ายนะครับคุณก็ต้องดูแลเหมือนกันนะครับ บางยี่ห้อบอก lifetime warranty อีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับ คุณเชื่อเขาเหรอของเหลวมี lifetime warranty นะครับไม่มีนะครับแต่เขาก็จะบอกมันไม่ต้องเปิดหรอกนะครับเพราะถ้าเปิดแล้วมันจะยุ่งยากนะครับแล้วมันอาจจะทำให้การเปิดเข้าเปิดออกแล้วทำไม่ถูกต้องมันอาจจะช้ำโอ้อะไรเอาเป็นว่านะครับ คุณลองบอกเขาว่าจะทำนะครับอยากจะเสียตังค์เพิ่มอ่ะอยากจะเสียตังค์เพิ่มอ่ะแล้วทำยังไงคุณก็บอกเขาแล้วกันบอกอยากจะเปลี่ยน คุณก็ได้เปลี่ยนนะครับถ้าเขาไม่ยอมทำคุณก็ ถ้าหมดประกันแล้วไปหาอู่นอกเพราะอย่าลืมนะรถยนต์เป็นของคุณเองนะ เอ่อถ้าถ้ามันพังในมือคุณก็ประมาณนั้นเลยนะครับคุณก็ต้องจ่ายตังค์ไปนะครับจะซื้อเกียร์ใหม่จะซื้ออะไรใหม่จะซื้อเฟืองท้ายใหม่เหล็กมันเหล็กมันขบกับเหล็กเหล็กมันกระทบกับเหล็กตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันเกิดความร้อนนะครับแล้วมันเกิด เศษเหล็กนะครับยังไงก็ต้องมีการถ่ายทิ้งนะนั่นน้ำมันเฟืองท้ายนะต่อมาน้ำมันเกียร์ครับน้ำมันเกียร์ก็อยู่ในลูกเกียร์โอ้โหอยู่ในลูกเกียร์นี่บางยี่ห้อก็บอก lifetime warranty อีกแล้ว นะครับน้ำมันเกียร์ lifetime warranty ไม่เคยเปลี่ยนเลยลูกเกียร์ทั้งลูกนะนะ มันมีน้ำมันเกียร์ในนั้นประมาณสิบกว่าลิตรนะครับแต่ถ้าศูนย์เปลี่ยนเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้อยู่ประมาณสองลิตร สองลิตรกว่าๆอันนั้นเป็นการเปลี่ยนแบบเล็กน้อยนะครับถ้าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนกรองด้วยมันจะมีกรองกระดาษอยู่ข้างในนะนะครับบางคนก็ไม่เปลี่ยน นะครับสิบปีไม่เคยเปลี่ยนกรองกระดาษเลยก็ก็ ลองคิดดูแล้วกันมันจะสกปรกและตันขนาดไหนนะครับเพราะมันมีเรื่องของเศษเหล็กนะครับเศษอะไรต่างๆไม่งั้นเขาจะเอาแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กไปวางไว้ใต้อ่างเกียร์ทำไมนะครับเพื่อเขาจะดูดผงตรงนี้นะครับที่มันมากับน้ำมัน ให้มันรวมตัวกันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเปิดออกมายังไงมันก็จะมีผงเหล็กนะครับผงเหล็กที่แม่เหล็กเพียบเลย เพราะฉะนั้นก็ต้อง เปลี่ยนนะครับบางคนก็เปลี่ยนว่าอ๋อศูนย์เขาทำให้แค่ เปลี่ยนกรองเกียร์ก็ใช้น้ำมันประมาณสี่ลิตรแล้วก็เปลี่ยนกรองเกียร์ก็ประมาณนั้นครับ แต่จริงๆแล้วน้ำมันเกียร์ทั้งหมดอยู่ในลูกเกียร์เนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบลิตรนะประมาณการนะครับอย่างรีโว่นี่ประมาณสิบ ลิตรสิบสองลิตรนะแต่ถ้าดันเอาน้ำมันน้ำมันเก่าใส่เข้าไปแล้วไล่เข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะใช้ประมาณสักสิบ สิบสามลิตรประมาณนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนดันน้ำมันเก่ามันมีอยู่ในลูกตุ้มฟักทองที่เรียกว่าลูก torque converter อีกนะฮะ เอาเป็นว่าสายรักรถเปลี่ยนนะครับสายรักรถเปลี่ยนครับอันนี้ถ้าเชื่อศูนย์นะครับ รถยนต์ถ้าคุณหกปีคุณไม่ขายอ่าปีที่เจ็ดคุณก็จะเริ่มต้องดูแลแล้วปีที่สิบเริ่มจะจุกจิกจุกจิกแล้วแล้วถ้าคุณไม่ขายนะครับคุณไม่ขาย เอ่อมันก็คือติดมือคุณไม่ใช่ติดมือคุณอย่างสไตล์บกนี่ก็ไม่ขายนะผมไม่ขายรถ อย่างรีโว่คันนี้ก็ไม่ขายก็ใช้ไปยันชั่วชาติเนี่ยก็ดูแลให้ดีมันก็เป็นวิทยานิพนธ์ของผม ชนิดหนึ่งนะที่อยากจะรู้ว่า รถยนต์คันนี้ผมดูแลมาตั้งแต่แรกแบบนี้นะครับมันจะวิ่งได้ทั้งหมดกี่ล้านโลประมาณนั้น นะครับผมก็คงไม่ได้ใช้คันนี้ไปถึง บั้นปลายชีวิตหรอกถ้ามีตังค์ผมก็ซื้อรถใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้มันก็จะเหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้นวันหน้า รถมันก็จะแรงม้ามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรถยนต์เราแก่ขึ้นแต่รถยนต์ที่มันแรงขึ้นมันทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนะครับโอ้ลองคิดดูนะครับถ้าผมยังขับ Mighty X นะครับคันเก่าของผมที่บ้านเนี่ยนะฮะ เชียงใหม่ไปยันเบตงนะคุณคิดดูแล้วกันนะมันก็ขับได้นะเออ แต่มันไหวเหรอถ้าวันนั้นผมอายุเจ็ดสิบมันก็ได้นะ <coughs> ยินทาเขามากไอเลย มันก็ไปได้นะเก้าสิบร้อยคิดร้อยยี่สิบรอบเครื่องอะหอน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 หูหูโหเดี๋ยวหูหนวกก่อนหรือเปล่าไม่รู้ นะรถรุ่นใหม่ๆนะครับเทคโนโลยีมันก็มากขึ้นอีกหน่อยก็ปล่อยปล่อยมือขับได้บ้างเดี๋ยวนี้มันก็มีแล้วนะครับที่จะคุมเลนเนี่ยมันดึงขับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าผมแลบอย่างงี้นะโอ้มันดึงเลยแต่รุ่นผมไม่มียังไม่ยังไม่ใช่ นะครับเทคโนโลยีมันก็มา cruise control ตามคันหน้าอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ cruise control ตามคันหน้าทำให้เราไม่เหนื่อย ประมาณนั้น อ่าอะไรอีกเมื่อกี้บอกน้ำมันน้ำมันเกียร์นะครับจาระบีนะครับโอ้โหจาระบีคุณก็ต้องดูแลอะไรที่มันมีจาระบีคุณก็ต้องไปเอาออกแล้วก็เปลี่ยนจาระบีใหม่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือรถยนต์ที่ต้องดูแล นะครับน้ำมันเบรกอ่ะต้องดูแลไหมต้องต้องดูแลครับมันไม่มีชั่วชาตินะครับน้ำมันเบรกเก่าก็ต้องเอาออกนะครับน้ำยาหม้อน้ำก็ของเก่าก็ต้องเอาออกอีกนะครับเอาออกเอาออกแค่เปลี่ยนถ่ายหางปลาตรงใต้หม้อน้ำมันไม่หมดนะครับมันอยู่ในเครื่องอีกก็ต้องใช้วิธีการ flushing ในการอัดออกถ้าเป็นอู่รุ่นเดิมก็อัดนะเอาแรงดันน้ำอัดเข้าไปตามรูเครื่องให้มันทะลักออกมาให้หมดนะครับเพื่อจะเปลี่ยนถ่ายแต่เดี๋ยวนี้ง่ายนะครับมีเครื่อง flushing นะครับก็อัดออกนะครับจะเห็นน้ำน้ำยาหม้อน้ำเก่างักๆที่อยู่ในนั้นนะคุณถ้าคุณรักรถคุณจะสิบปีเปลี่ยนเหรอไม่ใช่นะครับนะก็แล้วแต่คุณจะเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ สองปีเปลี่ยนสามปีเปลี่ยนนะครับหรือจะเปลี่ยนปีละครั้งมันแล้วแต่กระเป๋าสตางค์นะครับถ้าคุณดูแลรถรักรถชอบรถนะครับก็คุณจะเปลี่ยนก็สามารถที่จะทำได้นะครับสามารถที่จะทำได้ อะไรอีกครับ กินน้ำมันเบรกพูดไปแล้วเนาะอ่า ขับไปคุยไปบางทีก็จะนึกไม่ออกนะแล้วแต่แล้วแต่วิกฤตบนถนนด้วยนะถ้าขับไปคุยไปนี่ไม่ค่อยอยากจะอยู่เลนขวานะ อยู่เลนซ้ายดีกว่านะครับเพราะเลนขวานี่มันก็ คนขับเร็วกันเยอะประมาณนั้น มีอะไรอีกที่ผมลืมอ่าอย่างรุ่นของผมมีน้ำ น้ำยา power นะครับน้ำมัน power ก็ต้องมีการเปลี่ยนเดี๋ยวนี้มีเครื่องฝัดน้ำยาแอร์อีกนะมีเครื่องฝัดน้ำยาแอร์อีกอ่า ดูสิครับรถตู้บี้รถตู้นะครับรถตู้คันหนึ่งอยู่ขวามาเลยครับตอนนี้อ่าตู้ตู้ตู้คันหนึ่งอยู่ขวาอีกตู้นึงตามท้ายบี้เข้าไปบี้บี้บี้ไปเลยลูกพี่หลบไม่หลบหลบไม่หลบหลบไม่หลบนี่ หลบไม่หลบถ้าพี่ไม่หลบผมจะออกซ้ายไปแล้วนะครับพี่ผมก็รำคาญ <laughs> ผมก็รำคาญอ่าลองลองดูหน้างานหน่อยรถตู้เขาหลบไปแล้วนะครับอ่ารถตู้ศพมันก็กวนเลยคราวนี้รถตู้คันนั้นบอกงั้นกูก็หลบให้หลบดิอยู่ในจังหวะอยู่ในจังหวะที่เขาจะออกซ้ายพอดีรถตู้แม่งตบซ้ายนิดหนึ่งนี่นี่นี่ปาดให้เห็นนิดนิดปาดให้เห็นนิดนิด เอ่อว่ามีอารมณ์ว่ามีอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ เออ อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องรถยนต์นะครับเรื่องของเหลวก็ต้องดูแลนะครับดูแลกันหลายๆอย่างเลยครับนะล้วงลึกไปเรียบร้อยนะครับอะไรที่ดูแลเองได้นะครับประสิทธิภาพของยางก็ต้องดูนะฮะน้ำยาแอร์ก็ต้องดูกรองแอร์ก็ต้องดู ช่วงล่างก็ต้องดูน้ำมันโช้คนะครับโช้คอัพก็มีอายุนะครับนะไม่ใช่ว่าไม่มีอายุน้ำมันข้างในมันก็มีน้ำมันโช้คนะครับหมดอายุคุณจะโยนของเก่าทิ้งแล้วก็ใส่ใหม่ก็แล้วแต่นะครับหรือจะเปลี่ยนน้ำยาโช้คที่อยู่ข้างในนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับยางนะครับปีพศแตกลายงาวิ่งเร็วๆโอ้โหแตกมาไม่คุ้มเลย นะครับแม้แต่แหนบนะแหนบแหนบกับสปริงก็มีอายุอีกนะนะแต่บางคนอาจจะบอกไม่ค่อยนั่นนะมันค่าค่าเหล็กเนี่ยค่าเขาเรียกความยืดหยุ่นหรือค่าอะไรต่างๆผมไม่ค่อยรู้ มันต้องมีความล้าของเหล็กความล้าของแหนบนะครับมันก็มีอายุอีก ก็ถ้าคุณใช้งานหนักๆแล้วต้องการให้รถมันมี performance ตลอดเวลาคุณก็ต้องมีการเปลี่ยนนะครับอ่าอย่าเพิ่งออกมาครับพี่อ่า <coughs> อะไรครับ อะไรครับเริ่มนึกไม่ออกแล้วนะ จริงๆผมก็มีโพยนะโพยของผมในการดูแลรถยนต์นะครับ มีหลายข้อเลยนะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบข้อเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรถมากปีต้องดูแลอะไรดูแลอะไรนะครับเป็นจุดๆๆล่าสุดนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนนะคู่เล่นะรถผมระยะแสนหกนะครับแสนหกห้าปีผมเปลี่ยน พวกลูกลอกพวกคู่เล่หน้าเครื่องอะไรต่างๆผมเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับผมเปลี่ยนหมด นะครับผมเปลี่ยนทุกชิ้นนะครับไดสตาร์ทนะผมก็เปลี่ยนทั้งลูกเลยนะมันไม่แพงมากนะหมื่นเก้านะครับก็ไม่ซ่อมนะลูกเก่ายังสวยอยู่เลยนะครับปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่วาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่ไม่เสียหรอกครับนะก็อยากเปลี่ยนสบายใจผมมองว่ารีโวของผมคันนี้เป็นเครื่องจักรในโรงงาน นะครับมันทำงานผลิตสินค้าอยู่เพราะฉะนั้นรถผมจะมาพังระหว่างผลิตสินค้าไม่ได้นะครับคุณลองคิดถึงโรงงานเครื่องจักรโรงงานที่เขากำลังผลิต อะไรก็ได้นะมาม่าก็ได้นมนมกล่องก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับถ้าอะไหล่ชิ้นหนึ่งนะครับมันมันเสีย เครื่องจักรทั้งโรงงานอาจจะหยุดเลยนะครับหยุดเสร็จสายการผลิตก็ต้องหยุด แล้วออเดอร์สินค้าก็อาจจะเสียหายมากเพราะฉะนั้นวิศวกรเขาจะมองว่าอายุคันอันเนี้ยนะครับมันหมุนมาทั้งหมดกี่กี่รอบแล้ว นะครับเขาจะมีเปลี่ยนเลยมันอาจจะดูสวยดูดูดีก็คือเอาออกครับแล้วก็เขาก็สวมชิ้นใหม่ไปให้ยามที่เครื่องจักรมันมันหยุดการผลิตนะครับช่วงนั้นเขาก็ เอาอะไหล่ใหม่ใส่เข้าไปของผมก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมดูแลรีโวของผมเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับลูกปืนล้อสี่ล้อผมก็เปลี่ยนใหม่ในที่ระยะแสนหก นะครับ อีกหน่อยผมก็ต้องมีการดูแลอะไรอีกนะครับโอ้น่าจะหลายอย่างอยู่นะครับถ้าพูดถึงการเปลี่ยนนะครับนะผมก็อะไรเก่าผมยังเก็บไว้อีกนะฮะ ประมาณนั้นนะผมไม่อยากให้มันมีปัญหาระหว่าง ระหว่างการเดินทางคาราวานในต่างประเทศของผมผมก็ต้องดูแลยกเว้นห้าปีผมเปลี่ยนรถห้าปีผมเปลี่ยนรถ นะ แต่อีกสองปีผมก็ต้องซื้อคันใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเวลาเดินทางไกลๆนะครับไกลๆจากประเทศไทยนะอย่างเช่นไปเมืองจีนนะครับทริป สองหมื่น โลนะครับไปไกลๆ สองหมื่น กิโลอะไรเงี้ยไปไกลถึงจีนถึงอินเดียอะไรเงี้ย จีนมองโกเลียอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับหลายหมื่นโล ปักกิ่งฮาบินอะไรประเภทนี้นะครับ หรือจะลัดตะลัดตะแต่ไปนู่นเลยตุรกีเขาบ้าง <laughs> ขับไปยุโรป <coughs> นะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ก็ต้องดูแลก็ต้องดูแลรถยนต์นะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมเริ่มพูดไม่ออกแล้วนะครับสมองมันมึนๆแล้วมันพูดอะไรแบบมันไม่มีโพยครับขับไปคุยไปส่วนใหญ่ก็จะคุยกับเหตุการณ์สดๆนะ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ ปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับไว้มีอะไรพูดใหม่ก็จะ มาพูดต่อในคลิป ขับไปคุยไปนะครับผมสวัสดีครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศลาวเมียนมากัมพูชาเวียดนามจีนกินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวานร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวานเช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด